เห็นน้องๆถามกันเข้ามาเยอะมากว่าหนังสือเล่มนี้ที่ทำให้ติดตัวจริงกันมาแล้วเนี่ยเนื้อหาข้างในเป็นยังไงมาพี่จะเปิดให้ดูมาดูกันที่วิชาแรกเลยความสามารถทั่วไปพี่รวมโจทย์ไว้หลากหลายมากมีทั้งคำนวณทั้งมิติสัมพันธ์แถมยังเฉลยละเอียดยิบตั้งแต่วิเคราะห์โจทย์จนได้คำตอบสุดท้ายเลย ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยตั้งแต่หลักภาษายันการอ่านจับใจความพี่รวมไว้หมดแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านไม่เข้าใจเฉลยมีบอกวิธีสังเกตคำด้วยแล้วไม่ได้เฉลยแค่ข้อที่ถูกนะข้อผิดเราก็บอกเหตุผลด้วยเหมือนกัน อ่ะวิชาที่หลายคนกลัวกันคอมพิวเตอร์เราหาโจทย์มาค่อนข้างครบเฉลยละเอียดตั้งแต่ซอฟต์แวร์ยันโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เลย คีย์ลัดเราก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็นี่เลยวิชาภาษาอังกฤษอย่าเพิ่งเทกันนะข้อสอบครบทุก part เลยแถมเฉลยละเอียดมากๆพี่แปลให้ทั้งโจทย์ทั้งตัวเลือกแถมแปลบทความให้ด้วยเพิ่ม grammar ให้ด้วยนะ แล้วก็เนี่ยสังคมยิ่งไม่น่าห่วงเลยข้อสอบเล่มนี้ครอบคลุมทั้งอาเซียนการเมืองศาสนามาหมดอัปเดตปี65ล่าสุดเลย เฉลยบอกทุกประเทศในอาเซียนเลยนะศาสนาก็ยิ่งละเอียด แล้วก็วิชาที่6โหกฎหมายทั่วไปโจทย์ในหนังสือเนี่ยมีเยอะมากแถมเฉลยแบบละเอียดสุดๆมีเหตุผลด้วยว่ามาจากมาตราไหนทำไมต้องตอบข้อนี้ สุดท้ายคือพรดเลยการบริหารบ้านเมืองที่ดีมีอีกให้100ข้อเลยนะลองทำกันดูเฉลยก็จะยกตัวบทมาอธิบายเลยว่าน้องๆควรจะตอบข้อไหนยังไงลองเก็บกันดูนะ พี่ๆนายสิบติดดาวขอให้น้องๆสู้ความพยายามของน้องเนี่ยจะพาน้องติดตัวจริงแน่นอนค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ